เอ๊ะตัวนี้ต้องต้องเล่นกับมันยังไงครับเนี่ยทุกคน มันนอนแอ้งแม้งไปฮะแล้วมันก็หมดสติไปเลย ดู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 เดี๋ยวเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะวาร์ปออกมา แล้วเลือดมันลดช้าครับทุกคนอุ้ยหน้าแดงเลยทุกคน
หน้าแดง
อุ้ยโหด
ติดพิษครับ
โอ้มันติดพิษครับเด็กๆ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนอีกแล้วนะครับกับPaGazzyพี่เซนและก็น้องซีซ่าครับ <laughs> วันนี้ฮะนี่เรามาอยู่ในเกม SCP ใช่ไหมซีซ่า
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
นี่แล้วก็มีอัปอัปเดตใช่ไหมเล็กๆน้อยๆถูกปะ
ใช่ครับ มันจะมีหลายอันเลยครับ
เนี่ย ซีซ่าไปแต่งตัวมาแล้วฮะเนี่ยแต่งตัวเท่เลยนะ <laughs> นี่คือกระเป๋าอะไรครับเนี่ยซีซ่า
น่าจะเป็นกระเป๋าวิทยุครับ
<laughs> เพราะมันมีเสาอากาศถูกปะ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็มีถังแก๊สด้วย
นี่ถังแก๊สหนูขอ
นี่ ถังแก๊สนี่เอาไว้ทำไมเนี่ยป้าป้าคิดไม่ออกเลยอะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> แล้วก็ป้าจะเอาหมวกกันน็อกอันนี้แล้วกันนะ นี่ก่อนก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็ต้องแต่งตัวให้มันเรียบร้อยก่อนถูกต้องไหม
รองครับ
นี่แล้วก็อัปเดตก็มีอะไรแปลกๆมาเยอะเลยอะ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคไปซีซ่าเราออกไป ป้าอยากไปดูตรงนี้ครับซีซ่า
เอาไหน
อ่าอยากไปดูไอ้ห้องที่แปลงร่าง SCP อยากรู้ว่ามีอัปเดตตัวอื่นบ้างหรือเปล่า
ใช่
ปะครับ
แล้วป้าต้องไปเอาปืนตรงไหนนะ
ปะปะต้องไปใส่ชุดก่อนครับ
เอ้าชุดอยู่ไหนอะ
ชุดมันอยู่ข้างในเนี่ย มันมันชุดไหนก็ได้ครับ
อ๋อเหรอปึ๊บป้าเอาเอ่อ นี่แล้วกันครับ
ชุดนี้หนูใส่เลย
บุ๊บนี่แล้วก็มี sniper อ๋อเยี่ยมครับเท่ฮะป้าใส่สูทครับ นี่ป้าดูเหมือนเอ่อ เป็นเซลล์ขายถังแก๊สเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> ป้าใส่สูทด้วยนะ เดี๋ยวพาป้าไปดูห้องนี้กันดีกว่าครับป้าอยากรู้ว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างครับที่จะแปลงร่างอ่ะ
โอเคครับ
ห้องไหนครับเนี่ย อ๋อห้องนี้ครับปึ๊บ
ก็มาอันนี้ในมีอัปเดตตัวนี้
ปุ๊บเดี๋ยวดูซิ
ตัวที่เราเจอเนี่ย
อุ้ยแล้วมีเต็มเลยฮะแล้วก็ SCP น่ารักก็ยังอยู่ครับ
น่ารักดี
แล้วก็โอ้ อ่ะมีใครอยากแปลงร่างเป็น SCP บ้างไหม
หนูไม่อยากแปลงครับ
ไม่อยากผมไม่อยาก
เออป้าอยากใส่ชุดนี้ก่อนแล้วกันครับในรอบนี้เราจะยังไม่แปลงแปลงร่างเป็น SCP แล้วกันเนาะ
ครับผม
ไป
โอเคครับ
เราไปลุยกันด้วยชุดใหม่ดีกว่าครับ
ลืมไปด้วยชุดสุดเท่
หนูมีวิทยุ
ไปไปไป ไปครับ สำรวจกัน ว่ามี SCP ศูนย์สี่เก้านี่
เราเคยได้ปะเนี่ย
เน็ตเปล่า
ร่างใหม่
อุ๊บแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ซื้อแบบนี้มาจากไหน
นี่คือ SCP ศูนย์สี่เก้าเหรอครับ ทำไมหน้าตาไม่ป้าไม่คุ้นเลยอะ
เพราะว่ามันอัปเดตใหม่เลยหน้าตาเปลี่ยนครับ
โอ้โอ้โอ้อ๋อเป็นอัปเดตใหม่เหรอหน้าตาเขาเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เว้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวป้าขอลองอีกทีได้ไหม นี่ครับทุกคน SCP ศูนย์สี่เก้า อย่าบอกว่านั่นมันมันคือหมออีกา
ใช่
ใช่ครับ
เอ้าเหรอแล้วเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่จำไม่ได้เลยฮะทุกคนนี่ดูดิหน้าตาดูเอ่อดุดันขึ้นใช่ไหม ไปพวกเรายิง ผมป้าไปปืนลูกซองครับ เรียบร้อยครับ อ๋อ นี่ครับทุกคน SCP ศูนย์สี่เก้า ครับ ตัวนี้ก็ยังในแมปนี้ไม่ค่อยร้ายกาจเท่าไหร่ถูกปะ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ เขาอัปเดตโดยการเปลี่ยนรูปลักษณ์มันฮะทุกคน มาเด็กๆตามป้ามา SCP ศูนย์เจ็ด คือตัวอะไรจำได้ไหม
จำอันนี้เป็นเมาหรือเปล่า
เงาเหรอ
ไหนเข้าไปดูหน่อยสิป้าไม่เคยจำอะไรได้เลยอ่ะ เพื่อนๆที่ดูเราอยู่นี่คือแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ SCP กันทั้งนั้นเลยรู้เปล่า
จริงเหรอครับ
ใช่
จริง
โอ้
เขาจำก็ได้หมดเลยฮะ
ที่มันเป็นเงาครับ
อ๋อ
อ๋อเป็น SCP เงาเหรอไหนละปอลองยิงดิปึ้งปึ้ง
เฮ้ยทำร้ายได้
ใช่ครับเลือดมันลดลงครับลิซ่า เฮ้ยปาไม่คุ้นตัวนี้เท่าไหร่นะ
หนูคุ้นอยู่
ยิงยิงยิง อุ้ยมันตามพี่เจนไปอุ้ย
แหละ
reload reload
ช่วยด้วย
ปึ้ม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 
โอเคมันตายแล้วครับ
โอ้ยเรียบร้อยครับเป็นไงเจอพวกเราสามคนในเวอร์ชั่น ชุดนักรบชุดใหม่ถูกไหมป้าแบกถังแก๊สไปครับทุกคน
ดูดิ
หนูถือวิทยุ
แก๊สแก๊สอยู่ข้างหลัง
เอาลิซ่าเอาวิทยุมาวอเรียกหาใครครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอ
ป้าก็มีวิทยุเหมือนกัน
ใช่นะป้าลองลองเรียกลองหยิบวิทยุมาสิว้าว
ฮัลโหล
เครื่องมันเริ่มเทิมเลย ใหญ่เกิน light machine gun นี่เป็นปืนกลอันเล็กครับ
คุณกำลังเล็กเหรอครับ
เฮ้ยไปห้องนี้กันดีกว่านี่เราเดินกลับมาด้านนี้อีกแล้ว SCP ศูนย์ สาม ห้า SCP หน้ากาก
เอช พี หน้ากากเหมือนใส่แล้วจะตาย
SCP ศูนย์ เก้า สาม เป็น SCP อะไรนะ
ไม่รู้ครับลองเข้าไปเปิด
SCP ศูนย์ เก้า สาม ครับทุกคน
อ๋อมันจะเป็นตัวละคายแบบนี้เราเคยไปแล้ว
อ๋อนี่คือ SCP เจ้าตัวโตเราเราเคยมาแล้วครับ
ใช่ใช่ตัวที่มันหน้าแดง
โอเคไปพี่เต้นเราไปสำรวจกันครับ ป้าอยากเจอ SCP ตัวใหม่ๆอ่ะ หุ้ย ตัวนี้มีรูปถ่ายด้วย SCP เก้าหนึ่งสี่ ฮะ
ๆไอ้สิเป็นเครื่องยนต์หรือเปล่า
มี SCP เครื่องยนต์ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ปุ๊บเขาเขาให้เรากด start แล้วไงต่อฮะอุ้ยนี่เพื่อนเราก็เข้ามาดูในห้องนี้เต็มเลยนะ
เดี๋ยวแสดงว่าต้องมีคนสองคนอยู่ในนี้
อ๋อเหรอ ลองต้องทดลองครับเพราะว่าที่นี่คือห้องทดลอง SCP โอเคไหม
ใช่
โอเคครับ
มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
โอเค
มีคนเข้าไปอยู่แล้วคนหนึ่งครับ
เอ๊ะ
เอ้ยหน้าเขียว
เอ้ย
เอ้ย
<laughs> ใช่ครับเรียกเพื่อนเราเข้าไปแล้วก็ออกมาแล้วเป็นหน้าเขียวเลยอ่ะ
จะบอกนะว่าเขาหน้าเขียวอยู่แล้ว
เออเขาหน้าเขียวอยู่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวปาลองเข้าไปมั่งดิ
เขาเป็นเดอะฮัก
เอ๊ะเข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปิดให้
ปิดแล้ว
SCP นี้ออกแนวเรายังไม่รู้ข้อมูลนะ เฮ้ยปาว่าน่าจะเขียวจริงแหละ
เฮ้ยป้าตัวเขียวป้า
ใช่เพราะเพราะคนนี้เขาว่าตัวเขียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ไหนซีซ่าลองดูหน้าป้าดิว่าเขียวไหม
เขียวนะ
เขียวเขียวครับ
ป้าเข้าใจแล้วครับ เพราะเมื่อกี้เพื่อเราเข้าไปก็เขียวเหมือนกัน SCP นี่คือ SCP ที่ ทำให้คนเนี่ย ตัวเขียวถูกปะ นั่นคือ SCP เก้าหนึ่งสี่ นั่นเองครับโอเคไป เราไปกันต่อครับ เฮ้ยมาดู SCP ตรงนี้ดีกว่าครับศูนย์ศูนย์แปดเนี่ยมีใครรู้เบาะแสบ้าง
ศูนย์ศูนย์แปดเหรอ
ไม่เคยนะมันเป็นหิมะ
ใช่
ศูนย์ศูนย์แปด
ไปพี่เต้ลองเข้าไปดูไหม เฮ้ยมันเป็นลิฟต์อะ
ลิฟต์
เป็นลิฟต์ก่อนเหรอเดี๋ยวหนูไปด้วยครับ มันเป็นลิฟต์ให้ขึ้นไปครับ
แล้วนี่ไงคะลงลิฟต์แล้ว
SCP ศูนย์ศูนย์แปด ครับทุกคน แล้วไงต่อครับ
ต้องขึ้นลิฟต์มาก่อน
ออกมาแล้วปุ๊บ
แล้วก็เข้ามาในนี้ครับ
เค
อุ้ย
ซึ่งเหมือนนี้เราไม่เคยเห็นเป็นเช็คชู่ครับ
เดี๋ยวก่อน อุ้ย
ซอมบี้ซอมบี้
อุ้ยมีซอมบี้มา
โอ้ my god
SCP ศูนย์ศูนย์แปด ทุกคน อุ้ย อุ้ย แล้วซอมบี้โหดครับ เด็กๆ ซอมบี้เลือด เลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะ เฮ้ย ยังไงกันครับเนี่ย
เอากระสุนหมด
เฮ้ยลดครับมันมันลดนิดหนึ่ง
ใช่ครับ แต่ว่ามันลดช้าครับซีซ่า
ใช่ครับ
เฮ้ย เออ ซีซ่า เออ นี่นี่นี่เราล่อมันไว้ข้างบนครับ มันกระโดดขึ้นมาไม่ได้ เราขึ้นมาข้างบนนี่ เราก็ยิงมันครับ ยิง ยิง อุ้ย มันหายไปเหรอ
อัพแล้ว
มันหายมันเกิดใหม่
มันวาร์ปครับ มันวาร์ปกลับไปในห้องเหรอ อุ้ย SCP นี้ถือว่า ถือว่าไร้กาจนะ
ไรกาด
ดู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  เดี๋ยวเดินเข้าไปปุ๊บ เนี่ย แล้วมันก็จะวาร์ปออกมา แล้วเลือดมันลดช้าครับทุกคน ซีซ่าขึ้นมาข้างบนครับ ขึ้นมายิง ขึ้นมายิงมัน ดูซิว่ามันจะวาร์ปอีกไหม
กูเป็นฝ่ายโจมตีระยะไกล
โอ้ดิพี่เซน
แหว่
พี่เซนคือสายแท้งอะ พี่เซนเข้าไปสู้กับเจ้า ซอมบี้ทั้งสองตัว เอาซีซ่าตกลงไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเนี่ยเห็นไหมมันวาร์ปไปแล้ว
เย่
เฮ้ย มันร้ายนะ มันร้ายนะทุกคน
ร้ายเหม็น
ไปไปไปว่าเราไปเถอะ เราสู้มันไม่ได้หรอก นี่นี่นี่ดูเด็กๆ มันมา มองหน้าพวกเราออกจากกระจกกันเห็นปะ เนี่ย มันมันมาแบบ น้ำลายยืดอยู่ตรงกระจกเนี่ย มาล้อเลียนเราอะครับ
มาครับ
มันไร้กาจมากป่ะป่ะ เราไปดู SCP ตัวอื่นก่อนเดี๋ยว ไปครับซีซ่า
โอเคครับ
ไปดูชั้นสองกันบ้างไหม
โอเคครับ
ไปชั้นสองอ๋อ นี่เราขึ้นมาข้างบนฮะ แล้วเราก็มาเจอห้องห้องนี้
อ๋อเป็นห้อง
อ๋อมี อ๋อ
ห้อง
นี่มันคือห้องประชุมจำได้ไหม
เราต้องฆ่า SCP ให้ให้ตายไปแต่ว่ามันจะมาเกิดใหม่ทุกครั้ง
นี่หนูพูดสคริปต์เดียวกับพี่เซนเลยนะพี่เซนตอน
ใช่ครับ
อี พี ที่ที่แล้วพี่เซนก็พูดแบบนี้แหละใช่ไหม
แต่หนูบอก แต่พี่เซนไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดใหม่ทุกครั้ง
เอ้าเหรอแสดงว่าพี่เซนเนี่ยสคริปต์ยังไม่แน่นพอถูกไหม ป่ะ เพราะว่าพวกเราประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไป ไปทำตามแผนกันดีกว่าโอเคไหม เฮ้ยห้องนั้นประจำได้มันไม่มีอะไรห้องนี้ก็เป็นห้องประชุมครับ มาเดินตามป้ามาครับอุ้ยนี่นี่กลับมาตรงนี้ก็ได้ครับเราต้องไปที่ห้องที่มีป้ายแบบนี้ติดอยู่อะ เนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่ามี SCP อะไรบ้างอย่างเช่นห้องนี้คือ SCP หนึ่งเจ็ดแปด ครับ
โอเค
SCP หนึ่งเจ็ดแปด เป็น SCP แว่นตาทุกคน
ใช่ครับ
ไปไปไป
ซีเว่นตาลงไปเห็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัว
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ตอนนั้น
จำได้ตัวนี้มันล้มได้
อ๋อใช่ตัวนี้ที่มันนอนแอ้งแม้งเนี่ย มันนอนแอ้งแม้งไปแล้วเราต้องหยิบแว่นตามาใส่เหรอ เอ๊ะตัวนี้ต้องต้องเล่นกับมันยังไงครับเนี่ยทุกคน มันนอนแอ้งแม้งไปฮะแล้วมันก็หมดสติไปเลย ตัวนี้ก็แปลกครับ SCP จอมขี้เกียจนี่เองครับ
ใช่ครับ
ไป เรามาดู SCP ตัวอื่นก่อน
นะ
SCP ตัวนี้คือหกหนึ่งศูนย์
ฮะ
ไปยังนะ
เคยไปแล้วนะ
อ๋อ SCP สีแดงตัวสีแดงเนี่ย มายิ่ง
ยี่
ตัวนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับเนี่ยดูเลือดเขาเล่นอุ้ยอุ้ยตัวเขา เฮ้ยเขามี ฟันสารพิษเหรอ
พ่อครับหนูหนูช่วยเหลือหนูช่วยเหลือตัวเองได้โดยการใช้ใช้กระเป๋าครับกระเป๋ามันเอาไว้ฮิวตัวเองครับ
อ๋อควันนี่มันมาจากซีต้า โอ้ป้าก็ตกใจว่ามันมีควันอะไรสีเขียวๆออกมา เรียบร้อยครับตัวนี้ถือว่าไม่เท่าไหร่ครับ ต่อไป SCP หุ้ยตัวนี้เลขไม่คุ้นเลยอ่ะเออสองแปดศูนย์อ่ะ
สองแปดศูนย์
ซอสแปดศูนย์เหรอเราเคยเข้าไปแล้ว เอส ซี พีตัวครึ่งอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไหนดูสิ อ๋อตัวนี้ที่มันออกมานี่ไงหุ้ยยิงได้นี่ สู้มันได้ครับทุกคน ตายซะ
ตายซะตายยากเหมือนกันแล้วเนี่ย
ปิดทำไมวะ
เออตายยากเหมือนกันเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาย
ตายแล้ว
อุ้ยตกใจเลย
ตายแล้วครับ
เมื่อกี้มันปิดทางป้าไม่ให้ออกมา ไปไปไป SCP แปดเก้าห้า ครับ
โอ้แปดเก้าห้าเหมือน
อ่ะเขาไม่เคยไป
SCP โลงศพครับทุกคน
ลงศพ
ลงศพที่เราเคยอ๋อเราเคยไปแล้ว
นี่ไง น่ากลัวเนี้ย
อ๋อต้องเข้าไปในโรงศพป้า
เฮ้ยถามจริง
อุ้ย
อุ้ยพี่เซนดันป้าเข้ามาเลย
จะให้เราเลือก
เอาแย่แล้วฮะ เอ๊ะ ไปทางไหนดีไปครับตามป้ามาทางนี้ดีกว่ามาเร็วเด็กๆเอื้ออุ้ย
ตายตายตาย
โหดจริงจังครับ
รอดไอซ่าไปทางไหนไปทางไหน
ลองไปดูเอ่อห้องอื่นที่ว่ามีอะไรบ้างศูนย์ศูนย์เก้าคืออะไรฮะ
ไอปีสุดถูกเก้าลองเข้าไปไหม
ลองเข้าไปดูสิเพราะพวกเรานี่จำกันไม่ไหวจริงๆนะมันเยอะมากจริงๆนะทุกคน
ใช่ครับ
ศูนย์ศูนย์เก้า เหรอ จะมีห้องอยู่ตรงนี้ครับ เปิดประตูไป อุ้ย เด็กๆ เข้ามาเร็ว
ไม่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 เห็นไม่เห็น
อุ้ย มันมีอะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีใครมีเบาะแสของ เอส ซี พีศูนย์ศูนย์เก้าบ้างเนี่ย
ตรงนี้ถ้าเกิดเราไปเดินอ่ะ
อุ้ย เลือดปลารถ อุ้ย เลือดปลารถ อุ้ย หน้าแดงเลยทุกคน
หน้าแดง
อุ้ย โหด
ติดพิษครับ
โอ้ มันติดพิษครับ เด็ก
หนูบอกไม่ทันครับ
ๆ โอ้ย เฮ้ย ตัวนี้โหดอ่ะ เนี่ย เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์เก้า เลือดเย็นมากครับ นี่แค่ยังไม่ทันโดนตัวมันเลยนะ แค่แบบ
เราห้ามเข้าไปข้างในเลย
ใช่ครับ แค่อยู่ใกล้ๆมันเนี่ย เราก็ติดพิษแล้วก็เลือดลดไปเรื่อยๆฮะ นี่ครับ ตรงมุมบนขวาเลือดปลาลดลงเรื่อยๆครับ
ลาก่อน
จน จนกว่าจะถึงความตายเลยนะ เลือดเย็นมากครับ นี่ดูฮะ ปลาตายอย่างช้าๆครับ โอ้โห โหดมากครับ เอส ซี พี เนี้ย โอเค เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้งสามคนถูกต้องไหม
ใช่แล้ว
ต้องครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วย ส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ
บายบาย
บายบาย
ขอให้พรุ่งนี้มีอัปเดตใหม่